ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mag Haz Car Update วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับที่สุดแห่งยนตรกรรม SUV ระดับเรือธงจากค่ายดาวสามแฉก Mercedes-Benz ที่ทั่วโลกต่างให้การยอมรับในเรื่องของความหรู ความนุ่มความเงียบและเทคโนโลยีระดับสูงที่ไม่มีใครเทียบได้ และนี่คือ Mercedes-Benz GLS สองพันยี่สิบหก โฉมใหม่ที่มาพร้อมระบบ Mild Hybrid และเทคโนโลยี MBUX รุ่นล่าสุด ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานของรถ SUV หรูให้ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆทั้งหมด โดย GLS ใหม่นี้ได้รับการออกแบบให้มีภาพลักษณ์ที่หรูหราแต่ทรงพลังยิ่งขึ้น เส้นสายภายนอกเฉียบคมขึ้นกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่พร้อมลายดาวขนาดเล็กเรียงตัวแบบละเอียดที่สะท้อนแสงโครเมียมสวยงาม ไฟหน้า Digital แอล อี ดี High Performance มีความคมชัดสูงและสามารถปรับลำแสงตามสภาพการขับขี่ได้อัตโนมัติ กันชนหน้าดีไซน์ใหม่เพิ่มช่องดักลมและคิ้วโครเมียมแนวยาวช่วยขับเส้นสายให้รถดูสปอร์ตและภูมิฐานในเวลาเดียวกัน ส่วนล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้วดีไซน์ใหม่ก็ช่วยเพิ่มความสมดุลระหว่างความหรูและความแข็งแกร่ง ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายแบบเลดกราฟิกใหม่ที่มีเส้นไฟต่อเนื่องดูหอรูมีมิติ มาพร้อมท่อไอเสียคู่ทรงเหลี่ยมพร้อมกรอบโครเมียมที่ช่วยเน้นความอลังการของท้ายรถ เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสารจะพบกับอีกระดับของความพรีเมียม Mercedes-Benz ใช้วัสดุหนังแท้เกรด Nappa พร้อมเดินด้ายเย็บตะเข็บมืออย่างประณีต ตกแต่งด้วยลายไม้โอ๊กแท้และอลูมิเนียมขัดด้าน พวงมาลัยแบบสปอร์ตสามก้านที่หุ้มหนังแท้และมีปุ่มสัมผัสควบคุมระบบต่างๆได้เกือบทุกอย่างโดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย ภายในมีระบบไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับได้กว่า หกสิบสี่ สีเปลี่ยนโทนแสงให้เข้ากับอารมณ์และเวลาในแต่ละช่วงวันได้อย่างลงตัว ระบบ MBUX Generation ล่าสุดมาพร้อมจอคู่ขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วทั้งจอเรือนไมล์และจอ Infotainment ตรงกลางเชื่อมต่อกันอย่างต่อเนื่อง รองรับการสั่งงานด้วยเสียง Hey Mercedes ที่สามารถพูดได้เป็นธรรมชาติยิ่งขึ้น และเข้าใจบริบทมากกว่าเดิม เช่นถ้าคุณพูดว่า ฉันหนาว ระบบจะปรับอุณหภูมิให้เองโดยไม่ต้องกดปุ่มใด ๆ และยังสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายอีกทั้งยังมีระบบ Navigation เอ อาร์ ที่แสดงภาพแผนที่ซ้อนภาพจริงจากกล้องหน้าได้แบบเรียลไทม์ ภายใน GLS สองพันยี่สิบหก ออกแบบที่นั่งให้รองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด ที่นั่งเต็มรูปแบบ โดยเบาะแถวที่ สอง สามารถเลือกเป็น Captain Seat ปรับเอนได้ด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมที่รองขา ส่วนแถวที่ สาม ก็มีพื้นที่นั่งที่แท้จริงเหมาะสำหรับผู้ใหญ่ ระบบปรับอากาศแบบ ห้า โซนทำให้ทุกตำแหน่งในรถเย็นเท่ากันอย่างแม่นยำ พร้อมระบบกรองอากาศ Air Balance ที่สามารถปล่อยกลิ่นหอมในห้องโดยสารได้เหมือนนั่งอยู่ในเลานอส่วนตัวบนเครื่องบิน ระบบช่วงล่างเป็นแบบ AIRMATIC พร้อม Adaptive Damping ที่จะปรับระดับความสูงของตัวรถโดยอัตโนมัติเมื่อเปลี่ยนโหมดการขับ เช่นหากขับในเมืองจะลดความสูงลงเพื่อเพิ่มความมั่นคง หากขับบนเส้นทางขรุขระหรือออฟโรดจะยกสูงขึ้นเพื่อให้ผ่านได้ทุกเส้นทางโดยไม่ต้องกลัวว่าจะขูดพื้น ช่วงล่างนี้ยังทำงานร่วมกับกล้อง Road Surface Scan ที่จะสแกนถนนด้านหน้าแบบเรียลไทม์และปรับแรงดันของโช้คอัพก่อนล้อจะเจอหลุมบ่อทำให้ทุกการขับขี่ราบรื่นจนแทบไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเลย ขุมพลังของ จี แอล เอส สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบเรียง สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่ที่ให้กำลังสูงสุดราว สามร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าพร้อมระบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด วี อี คิว Boost ที่เพิ่มแรงม้าเสริมอีก ยี่สิบ แรงม้าในช่วงออกตัวหรือแซงช่วยให้การตอบสนองทันใจแต่ยังประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเดิม ระบบเกียร์อัตโนมัติ เก้า จี Tronic เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลไร้รอยต่อ ขับเคลื่อนด้วยระบบ ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี ที่ช่วยกระจายแรงบิดไปยังล้อหน้าและหลังแบบอัตโนมัติตามสภาพถนนและความต้องการของผู้ขับ ทำให้การขับขี่บนถนนเปียกหรือลื่นมั่นใจยิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นเคย เช่น Active Brake Assist Blind Spot Assist Lane Keeping Assist Attention Assist ระบบตรวจจับคนเดินเท้า กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Parking Pilot ที่สามารถสั่งให้รถจอดหรือออกจากช่องจอดได้เองผ่านแอป Mercedes มีบนมือถือเสียงเครื่องยนต์ได้รับการปรับจูนให้เงียบแต่ยังคงความทรงพลัง ในขณะเดียวกันระบบฉนวนเสียงรอบห้องโดยสารก็หนาแน่นและแนบสนิทช่วยตัดเสียงลมและเสียงยางออกไปได้เกือบหมด เมื่อคุณนั่งอยู่ในรถคุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องรับรองส่วนตัวมากกว่ากำลังเดินทางบนท้องถนน ความเงียบนี้ทำให้เสียงเพลงจากระบบเสียง Burmester Surround รอบคันดังนุ่มและคมชัดราวกับอยู่ในห้องอัดระดับสตูดิโอ Mercedes-Benz จี แอล เอส สองพันยี่สิบหก ยังรองรับระบบ โอ ที เอ Over the Air Update ทำให้สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์และฟังก์ชันใหม่ๆได้โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการซึ่งเป็นอีกก้าวของความสะดวกสบายในยุคดิจิทัล สำหรับตลาดโลก จี แอล เอส รุ่นใหม่นี้จะทำตลาดใน สาม รุ่นหลัก ได้แก่ จี แอล เอส สี่ร้อยห้าสิบ จี แอล เอส ห้าร้อยแปดสิบ และ จี แอล เอส Maybach หกร้อย ที่หรูสุดระดับเรือธงซึ่งในแต่ละรุ่นจะมีอุปกรณ์ตกแต่งและสมรรถนะที่ต่างกันเล็กน้อย แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือความสง่างามในแบบ Mercedes ทุกประการการขับขี่ของ จี แอล เอส สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกมั่นคงเหมือนกำลังลอยอยู่บนพื้นผิว ด้วยการตอบสนองของพวงมาลัยที่แม่นยำ เบาแต่มั่นใจในความเร็วต่ำและหนืดขึ้นตามความเร็วสูงระบบเบรกทำงานนุ่มแต่มีพลังสามารถชะลอจากความเร็วสูงได้อย่างมั่นใจโดยไม่มีอาการหน้าทิ่ม นอกจากนี้ Mercedes ยังใส่ใจในเรื่องของประสิทธิภาพการใช้พลังงานด้วยโหมด Eco ที่ทำงานร่วมกับระบบ Start Stop อัจฉริยะช่วยดับเครื่องเมื่อรถหยุดนิ่งและสตาร์ทใหม่อย่างเงียบทันทีที่ปล่อยเบรก ทำให้เหมาะกับการขับในเมืองที่ต้องหยุดบ่อยๆ ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ จี แอล เอส สองพันยี่สิบหก กลายเป็นรถที่ทั้งขับดีและขับสบายอย่างแท้จริง เมื่อพูดถึงคู่แข่งโดยตรงก็มีทั้ง บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ เจ็ด รุ่นใหม่ที่เน้นความสปอร์ตมากกว่า Lexus แอล เอ็กซ์ หกศูนย์ศูนย์ ที่เน้นความทนทาน และ Range Rover ที่เด่นเรื่องภาพลักษณ์แบบอังกฤษ แต่ถ้าพูดถึงสมดุลของความหรูเทคโนโลยีและความนุ่มนวล Mercedes-Benz จี แอล เอส ยังยืนหนึ่งในตลาดอย่างชัดเจน และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผู้บริหารระดับสูงทั่วโลกถึงเลือกมันเป็นรถครอบครัวประจำตัว เพราะมันไม่เพียงขับดีแต่มันคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จ รถที่ทุกครั้งที่คุณเปิดประตูเข้าไป กลิ่นหนังแท้แสงไฟอ่อนๆ และเสียงปิดประตูที่แน่นสนิทจะเตือนคุณเสมอว่านี่ไม่ใช่รถธรรมดา แต่นี่คือ Mercedes-Benz GLS สองพันยี่สิบหก ยนตรกรรมที่หลอมรวมความหรูหราความชาญฉลาด และพลังแห่งความสมบูรณ์แบบเอาไว้ในคันเดียวอย่างแท้จริง